หลายมันสิออกหวานกว่า หวานกว่าเปรี้ยว หวานกว่าอยู่
เอาบ่จ้า
เอาบ่จ้า
โล40 บาทก็มีแล้วจ้า
เอาถุง20ก็ได้
จ้า จัดไปจ้า
คนขายเว้าม่วนๆเนี่ย เอาเชิญเราไปจ่ายเงินแล้ว
20 บาทจ้า หวานจ้า ซิมได้จ้า
บักแง้วกับหวานคือคนขายเนาะ
หวานจ้า
โอ้ย เป็นตะหวานค่ะ
หวานอีหลีจ้า หวาน หวานจ้า ซิมได้จ้า หวานเปรี้ยวจ้า
หวานจนเปรี้ยว ขนาดเลยคนขาย เอาใช่เลยอีหยัง โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้
หน่อไม้ค่ะ